Audio Jungle.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กลุ่มธุรกิจตั้งถาวรกับผมชัยรัตน์รัตนวงศาโรจน์วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับเราให้มากขึ้น เชิญตามผมมาเลยครับ กลุ่มธุรกิจตั้งถาวร ใช้คุณธรรมนำธุรกิจ ด้วยนโยบายที่มุ่งเน้นการดำเนินธุรกิจวิถีพุทธ ซึ่งธุรกิจต่างๆ ประกอบด้วย ร้านตั้งถาวร ประกอบธุรกิจ รับซื้อข้าวเปลือก จำหน่ายปุ๋ยเคมี เคมีเกษตร และอุปกรณ์การเกษตร ภายใต้วิสัยทัศน์ ซื่อสัตย์เคียงข้าง บริการชุมชน ห้างหุ้นส่วนจำกัด ตั้งถาวรโฮมมาร์ทจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง คอนกรีตผสมเสร็จ ของแต่งบ้าน ภายใต้วิสัยทัศน์ เราอยากให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพและงานบริการที่ดี ห้างหุ้นส่วนจำกัด ตั้งถาวรขนส่ง รับจ้างขนส่งสินค้าเกษตร และสินค้าทั่วไป ตั้งถาวรฟาร์ม ฟาร์มเมลอนเมืองช้าง ปลูกระบบปลอดภัยในโรงเรือน ภายใต้วิสัยทัศน์ สดจากไร่ ปลอดภัยไร้สาร และห้างหุ้นส่วนจำกัด ตั้งถาวรก่อสร้าง ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทั่วไป เราพร้อมก้าวสู่การเป็นองค์กรต้นแบบ ด้วยนโยบายที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพสินค้าและงานบริการ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า มุ่งมั่นที่จะร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานในองค์กร สนับสนุนและสร้างสรรค์ชุมชน สังคม ให้ก้าวไปด้วยกันอย่างยั่งยืน เช่น สนับสนุนและเข้าร่วมกิจกรรม 5 ธันวามหาราช โดยร่วมกับส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และประชาชน จัดกิจกรรมเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนับสนุนและเข้าร่วมกิจกรรม กีฬา 6 หน่วยงาน เพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชน สนับสนุนกีฬาเยาวชน เข้าร่วมแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เพื่อสุขภาพและห่างไกลยาเสพติด สนับสนุนเสื้อกีฬาให้กับหมู่บ้านที่จัดการแข่งขัน มอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน มอบเงินสนับสนุนจุดตรวจจราจรในช่วงเทศกาลต่างๆ สนับสนุนและเข้าร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาประจำปี ถวายน้ำดื่มในงานประเพณีทางศาสนา มอบทุนการศึกษาระดับมัธยมศึกษาและระดับปริญญาตรี เพื่อมอบโอกาสให้กับนักเรียนที่เรียนดี กลุ่มธุรกิจตั้งถาวร เน้นการบริหารจัดการ โดยให้พนักงานมีส่วนร่วม ในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ใช้การกระจายอำนาจผ่านกลุ่มงานต่างๆ กลุ่มงานบัญชี การเงิน บริหารจัดการด้วยวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่บัญชีและการเงิน ตามมาตรฐานระบบการทำงานที่ดี สู่ความเป็นเลิศในการบริการ สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรได้อย่างยั่งยืน กลุ่มงานอาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม บริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ สถานที่น่าอยู่ น่าทำงาน มีความปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม มอบความประทับใจแก่ผู้มาเยือน ผลงานที่ผ่านมา โครงการห้องน้ำสะอาด ป้องกันโรคติดต่อ โครงการลดมลภาวะด้านฝุ่น ควัน และขยะ โครงการจัดประกวดสถานที่น่าอยู่ น่าทำงานประจำเดือน โครงการป้ายบอกทาง ป้ายเตือน เพิ่มความสะดวกให้กับผู้มาเยือน โครงการปลูกต้นไม้วันพืชมงคลประจำปี โครงการติดตั้งถังดับเพลิง โครงการขับขี่ปลอดภัย คาดเข็มขัดนิรภัย สวมหมวกกันน็อก โครงการตรวจวัดระดับความเสี่ยงของแสง เสียง ฝุ่น ในสถานที่ทำงาน โดยร่วมกับโรงพยาบาลชุมพลบุรี โครงการมอบอุปกรณ์ และชุดความปลอดภัยให้กับพนักงาน กลุ่มงานบุคคล บริหารจัดการภายใต้วิสัยทัศน์ พนักงานคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดขององค์กร โดยยึดหลัก เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ผลงานในด้านต่างๆที่ผ่านมา ด้านส่งเสริมสุขภาพพนักงาน โครงการตรวจสุขภาพประจำปี โครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และภาวะอ้วนลงพุง โดยร่วมกับโรงพยาบาลชุมพลบุรี กิจกรรมแข่งขันกีฬาภายในประจำปี เพื่อส่งเสริมสุขภาพและสร้างความสามัคคี โครงการงดเหล้าเข้าพรรษาประจำปี โครงการงดสูบบุหรี่ในสถานที่ทำงาน ด้านพัฒนาศักยภาพพนักงาน โครงการเสริมความรู้ด้านการใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้น โครงการเสริมความรู้ด้านการตลาด โครงการเทคนิคการเป็นนักขายมืออาชีพ โครงการเทคนิคการจัดส่งสินค้าแบบมืออาชีพ โครงการเสริมความรู้ด้านเทคนิคการใช้เครน โฟล์คลิฟต์ รถตัก และรถคอนกรีตอย่างถูกวิธี ด้านคุณธรรมจริยธรรม โครงการใส่บาตรทุกวันพุธ เพื่อธำรง ส่งเสริม และสืบทอดพระพุทธศาสนา โครงการสวดมนต์ทำวัตรเย็นทุกวันพระ และวันสำคัญทางศาสนา โครงการคุณธรรม จริยธรรม โดยส่งเสริมให้พนักงานเข้าปฏิบัติธรรม เป็นเวลา 7 วัน ที่วัดป่าหนองเกาะแก้ว อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อยึดหลักธรรมในการดำรงชีวิต ด้านสวัสดิการพนักงาน กิจกรรมวันเกิดพนักงานประจำเดือน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และความสามัคคีในองค์กร โครงการช่วยเหลือพนักงานที่ไม่มีนาทำ โดยมอบข้าวให้กับพนักงานที่ไม่มีนาทำทุกเดือน โครงการมอบเงินบำเหน็จให้กับพนักงานที่เกษียณอายุการทำงาน โครงการมอบเงินฌาปนกิจครอบครัวพนักงาน โครงการจัดประกวดพนักงานดีเด่นประจำเดือน กิจกรรมงานเลี้ยงปีใหม่ประจำปี กิจกรรมรดน้ำดำหัววันสงกรานต์ และโครงการมอบทุนการศึกษาบุตรพนักงานประจำปี วันนี้กลุ่มธุรกิจตั้งถาวร ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาพนักงาน ชุมชน และสังคมไปพร้อมกัน เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจจะยั่งยืนได้ต้องประกอบด้วย พนักงาน ลูกค้า ชุมชน สังคม เราจะก้าวไปพร้อมกัน